สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ พบกับรายการเต่านินจาอาสาเจาะความจริงครับทาง เอส เอส เค ที วี หนังสือพิมพ์สกิดข่าววิทยุออนไลน์และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาครับ วันนี้เราพบกันวันที่สาม สิงหาคม สองห้าหกสี่ วันเวลาใกล้เข้ามาทุกขณะ และวันเวลาที่เลื่อนเคลื่อนไป นะไปแล้วไปรับไม่สามารถที่จะดึงกลับมาได้อีก <coughs> วันเวลาที่ใกล้จะหมดวาระหรือยุบสภา เพื่อที่จะมีการเลือกตั้งใหม่ภายในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะฮะมันรวดเร็ว และก็ เดินหน้าไม่หยุด นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่น่าห่วงก็คือ การที่ทางพรรค ของ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับไม่ขยับ ดังนั้นนะฮะวันนี้ เรามีเรื่องมีราวมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของข่าวภูมิภาค ที่จะมานำเสนอกันแต่ก่อนที่จะไปฟังผม จะเกริ่นหัวข้อไว้เล็กน้อยนะเกี่ยวกับเรื่องของรัฐบาล เพราะเราต้องยอมรับความจริงกันอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าผลงานของพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐบาลนี้ นะ คณะรัฐบาลนี้ มีเยอะแยะมากมาย แต่ปรากฏว่า มันมีอยู่ สองสาม ประเด็นที่ พรรคไม่ขยับเขยื้อน สองสาม ประเด็นที่อาจจะทำให้ พรรคพลังประชารัฐหรือ พระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีไปไม่ถึงดวงดาว ในการเลือกตั้งที่จะมาถึงอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยนะครับ ประเด็นแรกเลยเนี่ยนะฮะ คนในพรรคผู้บริหารพรรค เฉื่อยชาครับ ไม่รู้ร้อนรู้หนาว นะฮะไม่มีการวางแผนไม่มีการเดินงาน ใดๆทั้งสิ้น นะครับทั้งๆที่เป็นพรรคที่ได้เปรียบ เป็นพรรคที่สามารถ จะทำงานเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้อย่าง มากมายมหาศาล แต่ปรากฏว่าทุกเรื่องนะฮะไม่ขยับใดๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดตัวผู้สมัคร เพื่อที่จะนำพาไปสู่การลงพื้นที่ดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนเพราะตนมีอำนาจอยู่ อันจะนำไปสู่เรื่องของการช่วยเหลือดูแลแก้ไขปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดี แต่พรรคนี้ไม่ขยับ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าพรรคไม่ว่าจะเป็นเลขาพรรคไม่ว่าจะเป็นกรรมการพรรค หรือแม้แต่นายกรัฐมนตรีเองก็ตาม ไม่ขยับครับ เพราะฉะนั้นนะฮะ มันก็จะช้าไปหนึ่งก้าวเสมอ นะครับ ประการต่อมานะผมจะเอาสั้นๆ เดี๋ยวไว้ไปฟังเทปตรงนี้เต็มๆอีกรอบหนึ่งนะเราจะออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ให้ท่านได้ฟังกัน ประการต่อมาก็คือรัฐมนตรีฮะ รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน นะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ ประชาชนมุ่งหวัง นั่นก็คือ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นะครับ จากเราเห็นสังเกตได้เห็นเห็นเลยครับ จากการที่เราไปเดินงานนะจากการที่เราไปประประสาน ในเรื่องของการยกเลิกบัตรแรงงานนะส่งกันไปส่งกันมาส่งกันมาส่งกันไปอยู่อย่างนี้ปีกว่า ปีกว่ายังไม่ทำอะไรสำเร็จเสร็จสิ้นเลยครับ ปีกว่าที่พี่น้องชาติพันธุ์เข้ามาสนับสนุนลุงตู่ นะครับเพราะพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์มาจากหลากหลายชาติพันธุ์ เขามีทั้งคนที่กำลังจะทำบัตรยกเลิกบัตรแรงงานและไปทำบัตรหัวศูนย์บัตรหัวหกหัวเจ็ดนะไปทำต่างด้าวถาวร แล้วก็มีพี่น้องที่เป็น ผู้ที่ได้รับบัตรประชาชนคนไทยแล้วกว่ายี่สิบล้านคน นะ เขาพร้อมที่จะสนับสนุนนะ แต่ปรากฏว่าทั้งสองกระทรวงเนี่ย ไม่ทำเหี้ยหาเหวอะไรเลย นะ ปัดไปปัดมาปัดมาปัดไปเวลาผ่านไปปีกว่าความรักความศรัทธานะที่ท่านสสสุธาประทีปมัทลางพาเดิน พาไปช่วยเหลือพาไปดูแลจนสร้างกระแสความศรัทธาของกลุ่มชาติพันธุ์อย่างท่วมท้น เขาเริ่มเบื่อ เบื่อจากการทำงานของรัฐมนตรี นะของรัฐบาลนี้ ของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงมหาดไทยกับกระทรวงแรงงานเนี่ย นะทำงานไร้ประสิทธิภาพ แล้วก็ไม่มี ผลงานที่ เข้าตากรรมการเลย ปล่อยให้ผู้ว่าปล่อยให้นายอำเภอปล่อยให้ข้าราชการในกรมการปกครอง นะกินบ้านกินเมืองกันวินาศสันตโรหมดนะบอกอะไรไปไม่สนไม่ทำไม่ใส่ใจทั้งสิ้น นะก็สมแล้วที่เขาอยากจะขอเปลี่ยนตัวนะฮะ นั่นคือจุดอ่อนนะครับ แล้วก็ประการสุดท้ายนะข้อที่สาม นะฮะ ไม่ทำผลงานต่อ ทั้งทั้งที่ท่านสสสุธาประทีปณถลางได้เดินไปเนี่ยนะฮะ สร้างผลงานไว้อย่างมากมาย นะฮะ สร้างถึงขนาดว่าพี่น้องชาวเสื้อแดงเนี่ยนะฮะจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยซึ่งเป็นกลุ่มพี่น้องเสื้อแดงที่มีอุดมการณ์ที่เหนียวแน่น เราได้เคยสัมผัสเราได้เคยพูดจาเราได้เคยร่วมงานกันด้วยซ้ำบางผู้บางคนบางกลุ่มบางพวก ในฐานะที่ผมก็อดีตก็เสื้อแดงคนหนึ่ง นะต้นกำเนิดก็ว่าได้ และการเข้าไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนเรื่องที่ทำกินเรื่องแหล่งน้ำ เรื่องความไม่ได้รับความเป็นธรรมจากเจ้าหน้าที่รัฐเรื่องอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมากมายเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน แต่ไม่มีการขยับเพื่อที่จะต่อยอด ไม่ว่าในกรณีใดๆรายงานไปเฉยรายงานไปเงียบรายงานไปไม่สนใจ นะฮะเพราะฉะนั้นบอกได้เลยนะครับว่าถ้าทำงานอย่างนี้เนี่ยนะฮะ สมัยหน้าลำบากครับ นะ สมัยหน้าลำบาก เพราะเราเห็นอยู่แล้วว่าทุกอย่างที่ทางท่านสสสุธาประทีปนะประทีปณถลาง ท่านได้เข้ามาช่วยเหลือประชาชนเนี่ย ในฐานะรองประธานกรรมาธิการปปชสภาผู้แทนราษฎร ไม่ใช่ในฐานะสสนะครับ ถ้าเป็นสสเข้าพื้นที่อื่นเนี่ยมันจะผิดนะระเบียบอะไรของเขาก็ไม่รู้นะครับ แต่ผลงานตรงนี้คนกำลังออกมาชื่นชมคนกำลังออกมานิยม คนกำลังออกมาสรรเสริญลุงตู่ เกือบทุกด้านนะครับ ทั้งพี่น้อง กลุ่มกลุ่มรากหญ้า พี่น้องกลุ่มเสื้อแดงพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ แต่ทุกหน่วยงานนิ่งเฉยไม่เดินต่อไม่ขยับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยนะครับ ถ้าทำงานกันแบบนี้เนี่ย โอกาสที่คุณจะได้เข้ามายากครับ นะและเดี๋ยวไปฟังกันใหม่นะผมจะ คุยถึงเรื่องนี้ให้ชัดๆอีกสักรอบ แต่วันนี้เป็นข่าวภูมิภาค เรามาเกริ่นหัวไว้ นะเพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยได้รับรู้รับทราบ ว่าการที่เราจะ ได้รากฐานจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างยั่งยืนเนี่ยนั้นต้องทำอย่างไร ไม่ใช่ทำโครงการร้อยล้านพันล้านประชาชนเขาไม่ได้ด้วย แต่สิ่งที่ประชาชนต้องการที่จะได้ก็คือ สิ่งที่เขาเดือดร้อน และเขาบอกเรามาแล้วเราแก้ไข เพราะมีอำนาจรัฐอยู่ในมือที่จะแก้ไขได้ไม่ได้ทำในสิ่งที่ผิดกฎหมาย ไม่ได้ทำในสิ่งที่เลวร้าย แต่ทำในสิ่งที่ประชาชนร้องขอนั่นแหละครับมันถึงจะได้ฐานเสียง ไม่ใช่ทำโครงการร้อยล้านพันล้านนะประชาชนได้อยู่แต่เขาไม่รู้หรอกครับว่าเขาได้อะไรบ้าง แต่ที่ได้แน่ๆ ก็คือคนที่นำเอางบประมาณมาเอาโครงการมาได้หัวคิวกันสนุกสนาน มีเงินใส่กระเป๋ากันคนละสิบล้านยี่สิบล้านแต่ชาวบ้านไม่ได้สักสลึง นะไอ้อย่างนี้ก็ถือว่า ไม่ประสบผลเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นอ่านเกมให้ดีๆฮะ เขาทำให้แล้วเขาเดินหน้าให้แล้ว นะชาวบ้านเทใจมาแล้วแต่ พรรคพลังประชารัฐ ไม่ขยับ และอย่างนี้มันจะไปชนะใครได้ฮะ หรือว่ารอให้พรรคแตกก่อนหรือยังไงผมไม่เข้าใจครับนะ จะเปิดตัวสสก็ไม่เปิด นะจะทำอะไรก็ไม่ทำ อย่างกรณีบิ๊กป้อม ไปภาคอีสาน นะจะไปบอกว่าเนี่ยมาช่วยไม่ใช่ครับการไปแจกนั่นคือมันเป็นไปตามระบบของทางราชการ แต่ถ้าท่านลงพื้นที่ ไปนั่งรับรู้รับทราบรับฟังปัญหาจากชาวบ้านแล้วนำเอาปัญหาจากชาวบ้านมาแล้วก็ดำเนินการสิครับนั่นคือได้หัวใจ และก็ได้หัวใจที่แท้จริง นะครับเงินไม่จำเป็น แต่ ความเดือดร้อนของชาวบ้านที่เขาต้องการนั้นคือสิ่งที่จำเป็น แล้วอย่างเนี้ยทำไมท่านไม่ทำ นะครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าท่านคิดกันอย่างไร นะ ถ้าทางรัฐบาล ทางนายกรัฐมนตรีทางรัฐมนตรี และทางผู้บริหารพรรคพลังประชารัฐ ยังนิ่งเงียบอยู่อย่างนี้ อย่าฝันว่าจะได้กลับมาเป็นรัฐบาลอีกหากท่านไม่เดินงานต่อจากนี้ไปนะครับ